เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันในเกม Roblox กันอีกแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน map Pay to Win นั่นเองนะครับ คือผมไปเห็นใน YouTube มานะครับ คือมันน่าสนใจดี ก็คือวิธีการเล่นเนี่ย คือเราต้องซื้อนะครับ คือเราต้องทำทุกอย่างด้วยการซื้อนะครับผมนะ ด้วยการใช้ Robux นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็น map ของคนไทยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาสนับสนุนนิดหน่อยนะครับ ผมก็แบบไม่ได้มี Robux เยอะนะฮะ แต่ก็ ก็พอมีอยู่นิดหน่อยนะครับ ทุกคนก็ที่ผมเห็นผมเดินไม่ได้แบบนี้อยู่นิ่งๆแบบนี้แล้วก็หันไปไม่ได้หันไปไหนไม่ได้แบบนี้ก็คือมัน ก็คือแบบมองไม่เห็นอะไรแบบนี้คือมันต้องใช้ Robux ในการซื้อนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมคำว่าดูสิเนี่ย <coughs> นี่นะฮะในการดูเราต้องใช้7 Robux แล้วผมมีอยู่ประมาณ166 Robux นะฮะเดี๋ยวผมซื้อปุ๊บ โอเคนี่ทุกคนได้แล้วแต่จะเห็นได้ว่าผมยังกดเดินไม่ได้นะเนี่ยเดินผมยังเดินไม่ได้เลยนะผมยังอยู่นิ่งๆเนี่ยวิธีการเดินนะครับก็ซื้อเหมือนเดิมนะฮะเรามาดูเดินช้าก่อนเดินช้ากี่บาทเดินช้า4โลนะฮะเดินเร็วอ่ะ เดินเร็วกี่บาทเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดินเร็ว9บาทนะครับเดี๋ยวผมลองซื้อเดินช้าก่อนละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะแบบช้าขนาดไหนอ่ะ ผมอยากรู้เหมือนกันนะ ปึ๊บ โอ้โหช้า ช้าจัดเลยแล้วคือผมไม่มีปุ่มกระโดดด้วยทุกคนดูดิ ผมคิดว่าผมจะซื้อกระโดดหน่อยนะ อ่ะซื้อมาผมต้องทำทุกอย่างด้วย การ pay to win นี่กระโดดกระโดดได้ยัง กระโดดได้ยังกระโดดยังไง กระโดดยังไงทุกคน What the fuck <coughs> อันนี้ก็ VIP มีอะไรข้างในหรือเปล่า เข้าไปไม่ได้ VIP เท่านั้น55โลเลยเหรอโอ้โหก็ แพงอยู่ผมซื้อเดินเร็วเลยดีกว่าทุกคนมันแบบ คือแบบมันช้าเกินนะโอเคผมเดินเร็วโอเคนี่อันนี้นะครับมีปืนแล้วก็มีดาบนั่นเองแล้วก็มีอะไรล่ะ ร่มชูชีพเอามาทำไมร่มชูชีพนี่กี่โลอันนี้น่าจะต้องใช้โลเหมือนกันนะ นั่นไงว่าแล้วโอ้โห39โลเลย นะดาบกิโลเฮ้ยกดดิ64โอ้โห แพงอยู่นะ ปึ๊บอันนี้ปืน55โลโอเค ก็จะมีกลุ่มด้วยนะครับสมาชิกกลุ่มเท่านั้นถ้าเข้าไปแล้วจะมีอะไรผมอยากรู้อะแต่ขี้เกียจเข้ามาใหม่ โอเคก็จะมี game pass ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น VIP มีปืนอันนี้คืออะไรอะ นักพัฒนาเปิดอ๋อเหมือนเป็นโหมดแบบโหมดคือเขาเรียกไงอะเป็นโหมดพัฒนานักพัฒนาของนักพัฒนา ทำไมผมซื้ออันนี้แล้วทำไมผมยังไม่ได้วะทุกคนอ่ะซื้อกระโดด เฮ้ยผมซื้อได้ซ้ำเชสซื้อซ้ำได้เลยเอาเปลือง Robux ชิบหายแล้ว อันนี้เป็น shop นะครับอ๋อเป็นเสื้อของเขานะฮะก็มีเสื้ออะไรบ้างเดี๋ยวผมดูก่อนอะไรเท่ๆผมจะซื้อนั้นนะ เดี๋ยวนะนี่อันนี้ผมว่ามันก็เท่อยู่นะ อันนี้ก็เท่นะเอาจริง อุ้ยอันนี้น่ากินไม่ใช่ละฮะเดี๋ยวนะอันนี้แพนเค้กอันนี้วอฟเฟิลอ๋อแพนเค้กข้างๆนี่เอง อันนี้ normal อันนี้ YouTube T-shirt เอ้ยผมว่าอันนี้มันก็สวยนะอันนี้กี่โลอ่ะมันซื้อยังไงอ่ะ15 โลโอเคได้อยู่แล้วอันนี้กี่โลแพนเค้ก15อย่าบอกนะ15หมดเลย อันนี้ normal โอ้โหนี่25เลยเหรอเสื้อก็แพงเกินอันนี้15โอเคผมว่าผมซื้ออันที่แบบดูน่ากินดีกว่านะ YouTube ผมก็อยากได้นะแต่ว่า อันนี้ดีกว่าฉันต้องการแพนเค้กน่ะ เอามาเลยฉันจะกินแพนเค้ก เรียบร้อยซื้อมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกอะไรเนี่ย โอเคทุกคนเมื่อกี้คือแบบมันค้างแบบค้างไปเลยนะเดี๋ยวผมจะมาดูว่า เสื้อที่ผมซื้อเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะมาเดี๋ยวผมมาดูกัน เสื้อมันอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะผมจำไม่ได้นะว่าหมวดอยู่หมวดหมู่ไหน ถ้าไม่ได้นี่คือไม่ผมโดนบิดแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้นะ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้ไม่น่าใช่แล้วก็เนี่ย ผมหาดูก่อนนะขออนุญาตหาแป๊บ ดูคนนี่ไงผมเจอแล้วนี่แพนเค้กน่ากินอร่อยมากๆนี่สวยอยู่นะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมใหม่ผมว่าสิ่งที่ผมซื้อน่าจะต้องซื้อใหม่หมดเลยโอเคไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนในตัวเลยแล้วกันนะโอเคเราไปดูกัน โอเคทุกคนคือผมต้องซื้อใหม่ทั้งหมดโอเคมาไม่เป็นไรดูสิดูสิเป็นไงล่ะ Robux ฉันหายแบบพริบตา เป็นไงล่ะดูสิแล้วก็เดินเร็วไปเลย นี่ เดินเร็ว ก็ผมไม่รู้นะครับว่ามันต้องเข้ากลุ่มยังไงผมไปดูมาแล้วนะมันไม่มีให้เข้ากลุ่มอ่ะทุกคนสมาชิกกลุ่มไม่มีอ่ะแล้วกระโดดสูงนี่ ผมไม่มีปุ่มกระโดดแล้วจะเอากระโดดไปทำไมเฮ้ยอย่าบอกนะค้างอีกอ่ะอย่าค้างนะ ฮัลโหลอย่าค้างอย่าค้างฉันกำลังจะซื้อเสื้อนายนะอย่าค้างแล้วกันนะ ขอซื้ออีกสักตัวตัวนี้ก็สวยนะทุกคน สัตว์ อ่ะขอซื้อตัวนี้หน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บมันสวยดีนะผมว่า อันนี้ไม่ต้องซื้อแล้วกันมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับผมอะ โอเคทุกคน เอ้ยอย่าบอกนะค้าง ไอ เรียบร้อยชิบหายแล้วกูค้างนั่นเองและสิ่งที่กูซื้อมา ทุกคน ช่วยแก้ทีนะครับเจ้าของแมป คือทำไมมันค้างก็ไม่รู้เนี่ยมันค้างเพราะแมปใหญ่เกินหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับก็แมปนี้คนเล่นไม่เยอะมากนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นน้องผมหรือว่าเป็นพี่ผมกันแน่นะครับแต่เขาเป็นเด็กอยู่นะฮะก็คือ เขาอะสร้างแบบนี้มานะครับ นะฮะ ผมก็เลยอยากจะมาสนับสนุนสักหน่อยผมก็เลยเข้ามาแล้วก็มาซื้อเสื้อมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนเขานะครับก็สามารถเข้าไปสนับสนุนได้นะครับในแมปนี้เลยนะครับก็คือการซื้อต่างๆนะครับก็แบบนี้ผมคิดว่ามันก็แบบผมจะแปะลิงก์แมปไว้ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะครับก็สำหรับคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
ดีนะ